พายเห็ดเหลือง หรือว่าคันตาเรลพายฝีมือคุณแรมโบ้จ้ะเพิ่นค่ะ ขนมปังกระเทียมนะคะ ตามด้วย kräftor หรือว่าไอ้กั้ง หรือว่ากุ้งแคปเตอร์นะคะ ให้กล้ามแกทั้งหมด แซ่บบ่ แซ่บบ่ อ้ายเก็บไปก่อน อ๋อ <laughs> Jag plockar svamp, pappa. สวัสดีค่ะ เจอผักกาดหอมกับคุณแรมโบ้ค่ะ พากันลัดเลาะป่าอีกแล้วนะคะ วันนี้คุณแรมโบ้เก็บบลูเบอร์รี่อยู่ด้านนู้นค่ะ ผักกาดหอมก็จะเดินลัดเลาะหาเห็ด ได้อะไรเอาอย่างนั้นค่ะ วันนี้ตามเราเข้าป่านะคะ กินบรรยากาศฟินๆ จ้า จ้า เจอแล้วจ้า เจอแล้วจ้า เห็ดเหลือง เห็ดเหลือง เจอเห็ดเอาเห็ด เจอผลไม้เอาผลไม้จ้ะ นี่จ้า ยุ้มแรก ยุ้มแรก ฝนตกมาเมื่อคืนนี้ เพิ่นก็ซื่น ซื่นบาน คุณแรมโบ้กำมาละ อ่ะ Fin. Tack. โอ้ยพ่อ มาแล้ว มาแล้ว <laughs> คุณแรมโบ้พามาเก็บบลูเบอร์รี่นะคะ แวะริมทางเก็บเห็ดไปด้วยจ้ะ โอ้ย ว่าซั่น อื้อหือ ขางามจ้ะพี่น้อง พ่อเอาสกูตเตอร์ อื้อหือ ป้า อ้วน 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 พยายามที่จะพ้นหญ้าขึ้นมาจ้ะ ปาด เอ้ย นี่เด้อพี่น้อง <laughs> เป็นกลุ่ม ขาตันๆ ใจเย็นๆ ใจเย็นๆ ฝนตกคืนเดียว เป็นกลุ่มอยู่จ้ะ ตรงนี้ยังไม่ถมนะคะ เดี๋ยวจะตัดขาเห็ดแล้วก็ค่อยถมจ้ะ ตัดขาเห็ด คืนไว้ เอา ห่วย โอ้ย ยิ่งเปิดยิ่งเจอ ป้า อุ๊ย โอ้ย เป็นสาย ห่วย โอ้ย หยุม หยุมอีกแล้วจ้า แม่จ๋า หยุมอีกแล้วจ้า ดอกเล็กดอกน้อยก็มีค่าเด้อ สำหรับป่าอึดๆ อยากๆ อย่างของเฮาจ้ะ กลุ่มแรกก็แหกหมานอยู่ ขาตันตันเด้อพี่น้อง เวลาเก็บเห็ดทีไรก็อยากจะพูดแต่ภาษาอีสานจ้ะ จักมันเป็นแนวใด มีคอมเมนต์เข้ามาว่า ทำไมไม่พูดภาษาอีสานเลย จะได้เป็นเอกลักษณ์ของตัวเอง ว่าซั่น <laughs> ก็คนบ่แม่นคนอีสานเด้อจ้ะ แต่ว่าเว้าได้เพราะว่าใจฮัก เว้าได้เพราะพรสวรรค์จ้ะ บ่ซั่นก็สิได้เว้าได้ทุกภาคติ บางคนบอกพูดไทยไปเลย ทำไมไม่พูดไทย ฟังง่ายดี ว่าซั่น <laughs> บางคอมเมนต์ก็บอก อุ้ย พูดภาษาเหนือรู้สึกอึดอัดจัง ถ้าฟังภาษาเหนือไม่รู้เรื่องก็ไม่รู้จะพูดยังไงแล้วค่ะ ต้องให้เข้าใจว่าสโลแกนของช่องนี้ก็คือคนพูดได้หลายภาษาเด้อพี่น้อง พรสวรรค์จ้ะ ความสามารถเฉพาะตัว ยังจะมีกล่าวถึงคนที่เข้ามาทาง SMS ทาง Facebook นะคะ กำหนดกฎเกณฑ์ให้มาเลยว่าจะต้องทำคลิปอย่างนั้นอย่างนี้ จะต้องไม่อย่างนั้นอย่างนี้ เจ็ดแปดข้อนะคะ <laughs> โอ้โห งึดหลาย มีเวลาเดี๋ยว จัดซะหน่อย คงไม่แปลกใจนะคะ ขอเข้ามาเป็นเพื่อนใน Facebook 2 นาทีโดนบล็อกค่ะ เพราะว่ารับไม่ไหวจริงๆ การทำดีเราทำดีกลายเป็นความโง่ <laughs> แล้วอย่างนี้ใครเขาจะกล้าทำดีเหรอแม่คุณเอ้ย มาดอกเหลืองๆ น้อยๆ จ้ะ แต่สีงามจ้ะ เอาจักหน่อย หลังจากได้เห็ดเหลืองแล้วนะคะ ริมทางรถไถ <laughs> นะคะ นี่ก็เป็นเห็ดผึ้งขมเหมือนกันจ้ะ ยังได้อยู่อันนี้ นี่ด้วยจ้ะ ได้อยู่ ได้อยู่ สองดอก ซุกอยู่ในพงนี่ก็เห็นแต่หมวกจ้ะ ถ้าเป็นหมวกทหารนี่ผักกาดหอมแน่นอนค่ะ <laughs> หมวกแบบนี้ใครเอ่ย โอ้ย งามอยู่จ้ะพี่น้อง สามดอกกับพอแกงคือกันเด้อจ้ะ เห็ดผึ้งขมจ้ะ คุณแรมโบ้เก็บบลูเบอร์รี่มีออเดอร์นะคะ ก็ลงทางอินเทอร์เน็ตนะ เออ เอาไปลอกที่บ้านดีกว่า จะได้ไม่ดำจ้ะ ยังไงเราก็ได้สปอร์ไว้ในที่เรา อ่ะ ลองผ่าให้ดูหน่อยเนาะ ส่วนบนนี่นะคะ ใช้ได้ สปอร์นี่เราก็แกะออกจ้ะ เห็ดไม่มีออเดอร์นะคะ แต่เราจะเก็บไว้กิน ลวกเอาเข้าช่องฟรีซไว้จ้ะ ไว้กินในฤดูที่มันไม่มีนะคะ นี่ก็ถือว่าสวยจ้ะ มาแล้ว มาแล้ว <laughs> เฒ่าไว้รอก่อนแล้วจ้ะพี่น้อง นี่ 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 โอ้โห ขออนุญาตเก็บก่อนเด้อ ถ้างั้นก็ดกอยู่จ้ะ ช่วย อ๋อ แกบอกว่า สวยงาม เดี๋ยวช่วยแกเก็บก่อนนะจ๊ะ แชมป์เก็บบลูเบอร์รี่อยู่นี่ Vad duktig du är, älskling. เก่งมากจ้ะ เก่งมาก Kämpa på เขา โอ้ย คนหนึ่งเก็บบลูเบอร์รี่ คนหนึ่งเก็บเห็ดจ้ะ นี่บลูเบอร์รี่พี่โบสวยนะคะ Mycket เยอะมากเลยค่ะ ดำคือดำคือ <laughs> โอ้ย อย่าไปบนมอสนุ่มๆจ้ะ ผลไม้เขาจะพยายามที่จะขึ้นมาเหนือมอสนะคะ แข่งกันงาม ดังโคลโคล โอ้ย Jättestor ลูกใหญ่ โอ้ยโอ้ย
Det är jättemånga då. Look.
Ja.
Look. Jättemånga.
Jättemånga. Jättemycket.
Ja, på thailändska.
เยอะมาก
Va?
เยอะมาก
เยอะมาก
Ja. เยอะ
มาก är mycket.
เยอะมาก อ๋อ Jättemycket เยอะ แต่ mycket มาก ไอ้ jättemycket
Ta här.
ฮะ เดี๋ยวนะ Tack så mycket.
Jättemycket.
ใจเย็นๆสกูตเตอร์ ตักบลูเบอร์รี่ก่อนลูก ใจเย็นๆใจเย็นๆ กินข้าวกินน้ำแล้วอย่าดื้อ
Gott det.
<laughs> อยากมีส่วนร่วม มาหากินก่อนสกูตเตอร์เอ้ย ค่ะ เมื่อกี้มีฝนตกมาค่ะ ก็เลยวิ่งขึ้นรถมาแล้วก็ขับรถออกมาเรื่อยๆนะคะ ก็ยังพอได้อยู่ นี่เมื่อกี้ก็ผักกาดหอมไปแอบเก็บช่วยคุณแลมโบ้ได้ค่อนกระป๊อกจ้ะ เมื่อกี้เลยต้องขอใส่ถุงมือก่อน เสียวๆอยู่เหมือนกัน ดอกใหญ่อยู่ โอ้ย พลิกใบขึ้นก็เจอเลย สกูตเตอร์อยู่ในรถ หากินแบบนี้เลยจ้ะพี่น้อง พุ่นพุ่น ได้ยินเสียงฝนไหมคะ ฝนตกจ้า ไม่น่ากลัวมากับนายพรานวันนี้ <laughs> นายพรานคุมอยู่ เอายังไง เอายังไง ฝนตก ฝนตก โอ้ยโอ้ยโอ้ยเข้ามาในมืดมืดหน่อยมืดมืดหน่อย คุณแลมโบ้มองไม่เห็นนะคะ แอบมีเด้อพี่น้องเฮ้ยเอาละหูมองหูมองถมไว้ก่อน <laughs> เราอยู่ใต้พุ่มไม้นะคะ ได้ยินเสียงฝนตกเปล่า เสียงรถแทรกเตอร์ทำงานอยู่ด้วย นี่ปิดไว้ก่อน เอาตะกร้าไหม <laughs> ถ้าคุณแลมโบ้มา จะเห็นแต่ขาแกแวบๆสิก้มตัดตีน เจออีกจ้ะ เก็บแล้ว อุ้ย อยู่ยังไงน้อนี่ว้าอยู่ใต้รากลิงงอน รอให้ฝนมาเต็มที่เขาคงจะโผล่หญ้าออกมาให้เห็นจ้ะ ก่อนอื่น แหวกที่ไว้ก่อนค่ะ แหวกที่ไว้ก่อนนะคะ เราจะได้ไม่เขี่ยรากเขาขึ้นด้านบน กำลังอ้อๆจ้ะ Ja.
Jaha.
<laughs> อ่าฮะ <laughs> Har du hittat?
Nej, ingenting.
โอ้ย ว่าคือบ่เห็นล่ะพอ
Ja, inne här.
Ja, inne också darling. ข้างในด้วยจ้ะ ข้างในเข้าไปป่าสัก3 ก้าวจ้ะ บรรยากาศฝน ฟ้าตก
Volymen innan vi lämnar till
บนเชิงเขาจ้า
dagens Eko så är Daniela Shamoun som
คุณลัมโบ้กำลังอบพายคันตะแลนหรือว่าพายเห็ดมันปูนะคะ แล้วก็อบขนมปังกระเทียมค่ะ เห็ดมันปูที่เราเก็บมาวันนี้นะคะ เราจะทานกับ kräftor หรือว่า kräftor ตัวเล็กๆนะคะ บางคนก็เรียกกั้ง Non แอลกอฮอล์ก็คือไม่เป็นเครื่องดื่มที่ไม่มีแอลกอฮอล์นะคะ แต่ดูเหมือนคล้ายๆกับมีแอลกอฮอล์ เพราะว่าคุณแลมโบ้เลิกดื่มแอลกอฮอล์มาก็จะ9 เดือนกว่าแล้วจ้ะ โอ้ย Ser gott ut älskling.
Ja, absolut. Sen när vi kan slänga skal.
อืม Tack så mycket.
Sen vi ska ha den.
โอ้ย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 น่าทานมากเลยเรามาส่งอาหารนิดนึง Min älskling kan laga god mat.
Mm. Kan min älskling också.
อ๋อบอกว่าที่รักของฉันสามารถทำอาหารอร่อย เขาบอกว่าที่รักของผมก็เช่นกัน อุ้ย Ser gott ut älskling, vad duktig du är. เก่งมากเลย ว้าว หอมค่ะ ไอ้ที่ติดถาดอะอร่อย หอมหอม <laughs> Skål.
Skål.
ความสุขที่หาได้ง่ายๆ กับวิถีชีวิต
Lite jobbiga med klorna.
วะ
Klorna är jobbiga.
ได้นะ
Köttet sitter fast.
Vad går va?
โอ้ vad gott älskling ขนมปังค่ะ มีเป็นรสกระเทียมนะคะ มีเนย มี ชีสอะไร darling
Nej, vitlökssmör.
Vitlöksmör มีเนยกับกระเทียมจ้ะ
Mm.
หอม
Mm.
มาจ้า ทานด้วยกันจ้ะ ไปเก็บมาจริงๆ แล้วก็ทำจริงๆ
Mm. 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 Herregud.
ทำอาหารเสร็จก็ส่งไปให้เพื่อนให้ลูกให้อะไรดู
Mm. Konstigheter.
กินละเอียดมากแล้ว ผักกาดหอมมาแค่นี้อร่อยแล้ว ขนมปังกับพายนี่ก็สุดยอดแล้ว
Jaha. Mm.
โอ้ย เค็มๆหอมๆอร่อยจัง
Ja.
เยติก็ดันจะกิน
Mm.
เนี่ยเขาต้มแล้วก็ใส่ไอ้ผักชีลาวนะคะ มีเหล้าแดง เกลือน้ำตาล เอ้ย อะไรไวน์ดำไอ้เบียร์ดำหรืออะไรนี่แหละ ผักกาดหอมเคยต้มอยู่ ครูที่โรงเรียนสอน สมัยก่อนไปดักมาเองนะ โอ้ยโอ้ย Det är gott.
Mm.
Mm, pappa, varsågod.
Vadå? Nej, äta.
ไม่เอา
Ska jag ta?
ไม่ชอบแคะกล้าม
Mm. Och de små.
ฮะ
Va? <laughs>
วะ <laughs> Vad säger du, darling? โอ้ย ให้ค่ะ ให้กล้ามไง
Mm.
วะ อืม
Men
ฮะ วะ เต้น
äter du äta klorna?
<laughs> แกบอกว่าดูดไอ้ตรง <laughs> ใต้หัวมัน มันเค็มดีจ้ะพ่อ Lite salt gott พอแกะไปทานไป โรแมนติก ผักกาดหอมไม่โรแมนติกด้วย ขี้เกียจแกะจ้ะ Jättegott, jättegott, jättegott อันเจก
Mycket. Titta. Välj mitt i alla. Mm.
<laughs> ให้กล้ามแกทั้งหมด Tack så mycket.
Varsågod.
จุบกล้ามเค็มๆแล้วมาจุบแก้มคน <laughs> แสบๆคันๆ <laughs> โอ้ยแสบคักแสบคัก Jättegott än så
Mm. Sån hoppas jag.
โอ้ยโอ้ย ทานได้พรุ่งนี้อีกเหรอคะ
Mm.
ฝนฟ้าตก บรรยากาศดีจังแต่มีซิดแรงนะ
Mm.
Snart komma med คอนหยวนปะป๊ะ
Mm. Hoppas.
บอกว่า ฝนตกมันเหมาะกับการที่เห็ดผึ้งจะมา แกบอกว่าหวังว่าเช่นนั้น
Små stjärtar.
อ๋อ กล้ามน้อย โอ้ย อะ
Det blir fin färg.
แกบอกสีสวย ฟินไฟ ฟินไฟสีสวย ไผ่ คลิปคงยาวมากแล้วค่ะ เดี๋ยวผักกาดหอมกับคุณแรมโบ้ตัดเอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะ ขอขอบพระคุณทุกๆท่านเลยค่ะ ที่ติดตามเราไปเข้าป่า <laughs> ค่ะ หาเสบียงในป่านะคะ ได้บลูเบอร์รี่ บ้าง แล้วก็ได้เห็ดบ้างนะคะบลูเบอร์รี่ก็เอามารวมๆไว้ค่ะ ลูกค้าจะมารับ 15 ลิตรค่ะ ก็ เห็ดเราก็เอามาปรุงอาหารชีวิตแบบพอเพียงในต่างแดนค่ะ ชอบค่ะ มีความสุขค่ะ ขอให้มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงกันทุกท่านนะคะ ค่ะ ปลอดโรคปลอดภัยค่ะ เอาไว้พบกันในคลิปต่อไปค่ะสำหรับคลิปนี้ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เออ
Mm. Paj riktigt god.